สวัสดีครับคุณผู้ชม คลิปนี้นะครับก็เป็นข้อมูลนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังจะรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หรืออ่าที่รัฐบาลเขาเรียกว่า Digital Wallet เนี่ยนะครับ แต่ว่าเขาจะจ่ายเป็นเงินสดในรอบแรกนะครับคุณผู้ชม ซึ่ง ตรงนี้นะครับเป็นเรื่องของการตรวจสอบสิทธิ์นะครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะ ไปตรวจสอบสิทธิ์ได้นะครับ ว่าเรามีสิทธิ์จะได้รับเงินในในวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่ ในในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด เดือนกันยายนนี้หรือเปล่านะครับ เรามีชื่อหรือเปล่า ทีนี้ ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก่อนไปดูรายละเอียดเนี่ยมีคุณผู้ชมสอบถามว่า ผู้สูงอายุเนี่ยอยู่ในกลุ่มเปราะบางในรอบนี้หรือเปล่านะครับ คำว่ากลุ่มเปราะบางของของการรับเงินในในรอบนี้นะครับคุณผู้ชมเขาไม่รวมถึงผู้สูงอายุนะครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้สูงอายุรอรอไปลงทะเบียนในรอบถัดไปที่เขาจะเปิดให้เราลงทะเบียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงอายุที่ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ ไม่มีโทรศัพท์ไม่มีสมาร์ทโฟน ตรงนี้หรือผู้ที่ได้ลงทะเบียนเคยลงทะเบียนเอาไว้แล้วอันนี้เรารอรอแจ้งข้อมูลในรอบต่อไปนะครับในรอบนี้เนี่ยเขาจะจ่ายจะจ่ายในสองกลุ่มเท่านั้นก็คือในกลุ่มของคนพิการนะครับคนพิการเนี่ยไม่ได้จำกัดอายุนะครับจะเป็นผู้สูงอายุเป็นเด็กเป็นวัยผู้ใหญ่เป็นคนพิการแล้วก็มีบัตรคนพิการเท่านั้นนะครับในกลุ่มแรกนะครับกลุ่มที่สองก็คือผู้ที่ได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่เขาจะจ่ายก่อนนะครับ โดยผู้ที่มี ในเรื่องของบัตร คนพิการผู้พิการนะครับ ผู้พิการเนี่ยเขาจะ ให้ ในวันที่ยี่สิบห้านี้เลยนะครับให้วันที่ยี่สิบห้านี้เลยทีนี้ เรามาดูใน ช่องทางการตรวจสอบสิทธิ์นะครับในเพจไทยคู่ฟ้ารัฐบาลเนี่ย เขาได้มีการ แจ้งช่องทางนะครับเว็บไซต์ตามหน้าจอนี้เลยนะครับคุณผู้ชมในเว็บไซต์ต่างๆผมขึ้นให้ดูหน้าจอนะครับเช่นเช่นเว็บไซต์ gov welfare dot c g d dot go dot th นะครับหรือ gov welfare dot dep dot go dot th slash c s e c k นะครับตรงนี้จะเป็นเฉพาะผู้พิการนะครับหรือเว็บไซต์ทางด้านบนก็ได้นะครับ เอ็กซ์ เอ็น ขีดกลางสองห้าหกเจ็ดตามตามชื่อเว็บไซต์นี้เลยนะครับคุณผู้ชม อันนี้จะเป็นเว็บไซต์ที่เขาเป็นช่องทางให้เราสามารถเข้าไปตรวจสอบ สิทธิ์ของเราว่าเราเป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินในรอบนี้หรือเปล่านะครับหรือที่แอปพลิเคชันรัฐจ่ายแอปพลิเคชันรัฐจ่ายนะครับคุณผู้ชมชื่อนี้เลยรัฐจ่าย เป็นโดยกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังนะครับแอปพลิเคชันนี้หรือหรือคุณผู้ชมจะโทรสอบถามก็ได้นะครับศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐผ่านระบบตอบรับอัตโนมัตินะครับเป็นอัตโนมัติระบบตอบรับคุณผู้ชมโทรที่เบอร์นี้นะครับศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า กดหนึ่งกดห้าได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะอันนี้อันนี้ในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็จะเป็นการโต้ตอบอัตโนมัตินะครับ ทีนี้นะครับ ก็เน้นย้ำนะครับเน้นย้ำนะครับว่า ให้กลุ่มเป้าหมายตามโครงการเนี่ยได้ตรวจสอบบัญชีธนาคารของเรานะครับว่าเราเนี่ย มีบัญชีธนาคารนะครับแล้วเราได้ผูกพร้อมเพย์แล้วหรือยังพร้อมเพย์เนี่ย ใช้พร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นนะครับ ว่าเรามีบางคนก็มีบัญชีอยู่แล้วผูกพร้อมเพย์แล้วยังสามารถใช้งานได้หรือเปล่าหรือถ้ายังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ให้รีบดำเนินการนะครับผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนท่านใดสงสัยหรือว่าเออยังไม่แน่ใจว่า ผูกพร้อมเพย์หรือยังหรือผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนหรือว่า หมายเลขบัตรหมายเลขโทรศัพท์ก็ไป ไปให้เป็นหมายหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับสำหรับในกลุ่มคนพิการกับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐให้ท่านไป ติดต่อสอบถามธนาคารนะครับ ถ้าถ้าทำเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมก็รอรับเงินได้เลยนะครับทีนี้ช่องทางการติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะครับกรณีของผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการที่มีบัตรนะครับ ศูนย์ข้อมูลลูกค้าสัมพันธ์อันนี้บอกไปแล้วนะครับศูนย์ช่วยเหลือสังคมของพม.ก็ได้นะครับศูนย์ช่วยเหลือสังคมของพม.สายด่วนหนึ่งสามศูนย์ศูนย์หรือกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับโทรศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ สาม แปด สาม สาม แปด แปดต่อเจ็ดศูนย์หนึ่งถึงเจ็ดศูนย์สองนะครับก็จะเป็นหน่วยงานที่เขาออกบัตรประจำตัวคนพิการนะครับหรือศูนย์บริการคนพิการ ทั่วประเทศก็ได้นะครับที่เราจะจะไปสอบถามข้อมูลนะครับเพราะฉะนั้น ให้เรา เตรียมเข้าไปดูไปเช็คสิทธิ์ไปตรวจสอบสิทธิ์ว่าเรามีสิทธิ์จะได้รับหรือเปล่านะครับทีนี้ แล้วถามว่า ถามว่า คนพิการเนี่ยนะครับคนพิการที่ ที่พิการจริงๆนะครับเราเราเราพิการแล้วเรายังไม่ได้ทำบัตรคนพิการมีสิทธิ์ไหมให้เรารีบให้เรารีบนะครับไป ถ้าใครสงสัยว่าเราเป็นคนพิการในในที่เขาแบ่งกลุ่มเอาไว้เจ็ด เจ็ดกลุ่มนะครับล่าสุดเป็นเจ็ดกลุ่มเนี่ย ว่าเราอยู่ในข่ายเป็นคนพิการหรือเปล่านะครับเช่นการมองเห็นการเคลื่อนไหวออทิสติกหรือว่าทางด้าน ของ สภาพร่างกายทั่วๆไปนะครับที่เขาแบ่งกลุ่มคนพิการเอาไว้เนี่ยคือเราเราสงสัยใช่ไหมครับตรงนี้เราต้องให้ทางคุณหมอเนี่ยเป็นผู้เป็นผู้วินิจฉัยนะครับเป็นผู้วินิจฉัย พิการทางการมองเห็นทางการได้ยินทางการเคลื่อนไหวหรือไม่หรือพิการในใน ในกลุ่มอื่นๆนะครับตรงนี้ให้ต้องให้คุณหมอเนี่ยเป็นผู้วินิจฉัยแล้วก็เอาใบรับรองตรงนี้รีบไปทำบัตรคนพิการนะครับ คนที่จะได้รับเงินในรอบนี้เนี่ยต้องเป็นผู้พิการที่มีบัตรคนพิการเท่านั้น และโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่บัตรสวัสดิการไอ้บัตรคนพิการหมดอายุนะครับบางประเภทเนี่ยหมดอายุเดี๋ยวเราจะเสียสิทธิ์ให้เรารีบไป ต่อบัตรนะครับไปต่ออายุบัตรคนพิการ แล้วก็รีบไปทำบัตรคนพิการใหม่นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าถ้าไม่ทันจริงๆในรอบนี้นะครับผู้พิการเนี่ยไม่ทันจริงๆเนี่ยเขาก็ยังมีอีกสามรอบนะครับเพราะฉะนั้นทำบัตรผู้พิการคนที่ทำใหม่คนที่พิการกำลังไปรับรองความพิการทำบัตรคนพิการเนี่ยและยังไม่ได้บัตรคนพิการนะครับ ก็เขายังมีรอบอีกสามรอบหลังจากวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนี้แล้วนะครับเราก็อาจจะได้รับในรอบถัดไปก็ได้นะครับเมื่อทำบัตรคนพิการแล้วเราก็รีบไปเปิดบัญชีธนาคารและผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนให้เรียบร้อยแล้วรอรับในรอบถัดไปนะครับก็จะมีจ่ายอีกสามรอบโดยเฉพาะคนที่ตกหล่นซึ่งถ้าเขาโอนเงินไปแล้วยังไม่ได้รับยังไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์ยังไม่มีบัญชีธนาคารตรงนี้ก็จะเป็นรอบตกตกหล่นที่เราได้รับในรอบถัดไปเพราะฉะนั้นตรงนี้คือช่องทางนะครับผมขึ้นให้ดูหน้าจออีกทีหนึ่งนะครับนี่คือเว็บไซต์ต่างๆที่เราจะเข้าไปดูไปตรวจสอบสิทธิ์ว่าเราได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทในรอบวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นี้หรือเปล่านะครับ